ต่อมาเป็นข้อที่ 4 ครับในข้อที่ 4 นี้เนี่ยโจทย์ว่าแรงไม่คงตัวเนี่ยกระทำต่อวัตถุมวล 1 กิโลกรัมนะครับให้เคลื่อนที่ไปตามแนวแรงเนี่ยเป็นเส้นตรงจากตำแหน่ง x เท่ากับ 0 ถึง x เท่ากับ 8 นะครับทีนี้มาแสดงได้ดังกราฟแบบนี้เลยนะครับ ตามนี้ ถ้าตำแหน่ง x เท่ากับ 0 เนี่ยวัตถุมีพลังงานจลน์อยู่ที่ 4 จูลนะครับก็ถามว่า อัตราเร็วของวัตถุนั้นเนี่ยที่ตำแหน่ง x เท่ากับ 8 เมตรเนี่ยจะมีค่ากี่เมตรต่อวินาทีนะครับ ในข้อนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของกฎอนุรักษ์พลังงานนะครับเราต้องใช้กฎอนุรักษ์พลังงานเนี่ยมาเอามาเกี่ยวข้องเลยนะครับเอามาใช้ในข้อนี้นะครับ ครูตั้งสมการแบบนี้ครับ ครูจะให้ว่าพลังงานตอนแรกครับเท่ากับพลังงานตอนหลัง เขียนตรงนี้กันแล้วกันครับ ครูเขียนว่าเป็น e 1เท่ากับ e 2ก็แล้วกันแบบนี้นะครับในตอนแรกนี้เนี่ยในครูวาดตามเส้นแล้วเนาะตอนแรกนี้เนี่ย ที่ x เท่ากับ0เนี่ยนะครับมีพลังงาน จลน์นะครับมีพลังงานจลน์เท่ากับ4จูลนะครับ ตัวนี้นะครูเขียนว่าเป็นek 1ก็แล้วกัน เท่ากับ4จูล เพราะนั้น e 1ตัวนี้นะครับก็เริ่มจากตรงนี้ครับ ek 1นะครับเท่ากับ4จูล ตัวนี้นะ ek 1นะครับ จากนั้นมันเคลื่อนที่ไปครับ แสดงให้เห็นว่า มันเคลื่อนที่ไป2มีกราฟมาโผล่มาเนี่ย2อันนะครับก็คืออันนี้ครับรูปสามเหลี่ยมนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมู คราวนี้รูปสามเหลี่ยมเนี่ยจะเห็นว่ามันมีแรงแล้วก็มีระยะทางนะครับแรงคูณระยะทางมันก็คืองานที่เกิดขึ้นนั่นเองเพราะฉะนั้นตัวนี้ครูเขียนเป็น W1 แล้วกันนะครับก็หาพื้นที่ได้กราฟเนี่ยมันก็จะได้เป็นงานในตอนที่1ครับในของกราฟอันแรกครับเพราะนั้นตัวนี้เราจะบวกเป็น W1 ก็แล้วกันนะครับต่อมา W1 เนี่ยคือที่ระยะ 1 เมตรถึง 4 เมตรนะครับต่อมา ที่ระยะ 5 เมตรถึง 8 เมตรนะครับ มันก็จะมีกราฟอีกอันหนึ่งครับครูเขียนนะเป็น W2 ครับซึ่งกราฟตรงนี้เนี่ยกราฟระหว่างแรงแล้วก็ระยะทางตรงนี้เราสามารถหางานที่เกิดขึ้นได้นะครับเขียนเป็น W2 ก็หาพื้นที่ในกราฟมาเพราะนั้น พลังงานตอนแรกตรงนี้เราจะบวก W2 ไปด้วย โอเคจากนั้นเนี่ยเราบวก งาน จากกราฟตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เท่ากับครับในส่วนของตอนหลังเนี่ยโจทย์บอกว่า อัตราเร็วของวัตถุที่ตำแหน่ง x เท่ากับ8มีค่าเท่ากับกี่เมตรต่อวินาทีนะอันนี้คือคำถามนะครับเพราะนั้น ตอนหลังนะครับเราใช้เป็นแบบนี้นะครับ ek 2ครับ จากนั้นเราแทนค่าลงไปเลยครับ ek1 นะครับ เท่ากับ 4 w1 ครับ หาจากพื้นที่ใต้กราฟเนี่ยนะ ในกราฟแรกเนี่ยมันสูง4 เมตรเนาะ แล้วก็ฐานเนี่ย ฐานมันเป็น 4 นะครับ เพราะนั้นเราใช้สมการของพื้นที่รูปสามเหลี่ยมได้เลยนะครับ ก็1ส่วน2คูณสูงคูณฐาน ส่วน อันที่2เนี่ยมันเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ ก็เราก็ใช้แบบนี้ได้เลยครับ1ส่วน2คูณด้วยผลบวกของด้านคู่ขนานเนี่ยถ้าเราดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือ6ถึง8เนาะก็คือเลข2นะครับ แล้วก็ตรงนี้คือเลข3เพราะนั้นด้านคู่ขนานคือ2บวกด้วย3แล้วก็สูงครับ ถ้าเราดูสูงนะครับ สูงก็คือ5ครับ เท่ากับ ek 2 ek 2เนี่ยครูแทนเป็นแบบนี้นะครับ1ส่วน2 mv ยกกำลัง2โอเค เราเห็นว่าตัว v เนี่ยปรากฏขึ้นมาแล้วนะครับ ทีนี้ เราก็จัดการกับตัวเลขเลยมวลเนี่ยโจทย์บอกว่ามันเป็น1เมตร1เมตรไม่ใช่1เมตร1กิโลกรัมนะครับ เราก็มาแทนตรงนี้เป็นเลข1นะครับ ทีนี้ครูก็แทนค่าเลย แล้วก็คิดเลขออกมา ตรงนี้ได้4เนาะบวกด้วย ตรงนี้2 2ตัด4เหลือ2นะครับ เพราะนั้น4คูณ2ได้8ครับ บวก2ตัดกับ5นะอันนี้2บวก3เป็น5นะครับ คูณกับ5ก็5 5 25หาร2ก็จะได้เป็น 12.5 ครับ เท่ากับ1ส่วน2 m เราก็แทนเป็นเลข1เลย เพราะว่าโจทย์เนี่ยบอกว่ามวลเนี่ยมันมีค่าเท่ากับ1กิโลกรัมนะครับ แล้วก็ v กำลัง2นะครับ ครูมาเขียนตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ8บวกด้วย12ได้20นะครับ ตัวนี้เป็นจะกลายเป็น 20.5 บวกด้วย4ก็จะกลายเป็น 24.5 ครับ เท่ากับ v กำลัง2นะครับ ส่วน2ส่วน2ตัวนี้ครูก็ย้ายมาคูณ 24.5 ครับ เพราะฉะนั้น v กำลัง2ครับ จะเท่ากับ 24.5 คูณ2เพราะฉะนั้น v ตัวเดียวนะครับ ก็จะเป็น square root 24.5 คูณ2จากนั้นเราก็คิดเลขออกมานะครับ ทีนี้ถ้าเราคิดเลขออกมาเนี่ยมันจะได้เท่ากับ 7 เมตร ต่อวินาทีนะครับ ก็คำตอบในข้อนี้นะครับ ก็จะเป็น 7 เมตรต่อวินาที